นาโอยะ อิโนอุเอะกำลังรอข้อเสนอที่ออสเตรเลีย โดยล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยมาจากจอร์จโรดผู้บริหารระดับสูงของ No Limit Boxing ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Fox Sports ของออสเตรเลียว่า นาโอยะ อิโนอุเอะเป็นนักมวยรุ่นต่อรุ่น และในความคิดของผม เขาคือนักชกอันดับที่หนึ่งของโลก แบบปอนด์ต่อปอนด์เมื่อคุณดูสถิติที่ผ่านมาของเขา ตำแหน่งแชมป์โลกของเขา ความสำเร็จทั้งหมด มันมหัศจรรย์มากๆ นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้ชายที่ชื่อว่า นาโอยะ อิโนอุเอะกำลังจะถูกจัดเพื่อขึ้นสังเวียนในสนามที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะเหตุใดเขาจึงมีผู้ติดตามจำนวนมากทั่วโลก และทำไมเมื่อใดก็ตามที่เขาขึ้นชกชิงตำแหน่งแชมป์โลก มันจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนทั้งโลกจับตามอง โรดยังได้กล่าวอีกว่า เมื่อพวกคุณดูคู่ชกที่ทางนาโอยะเจอมาในช่วงหลังๆนี้นั่น ผมว่าทางแซมมี่แตกต่างออกไปมาก และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาแซมมี่จะเป็นแชมป์โลกไม่ได้ Sammy Goodman เขาเป็นนักชกที่ไม่มีใครต่อยเขาได้ เขาจะอยู่ตรงหน้าคู่ชก และคู่ชกของเขาเอง ก็จะไม่สามารถโจมตีทางแซมมี่ได้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมว่าเขาจึงจะต้องชกในไฟต์นี้กับทางนาโอยะ อิโนอุเอะอย่างมั่นใจ จอร์จโรดผู้บริหารระดับสูงของ No Limit กล่าวสำหรับแซมกูดแมนนั้น เขาเป็นนักชกออสเตรเลีย สถิติการชกของเขาชนะ 17 ครั้ง ชนะน็อก 7 ครั้ง เขาไม่เคยแพ้หรือเสมอใครสำหรับไฟต์ต่อไปของเขา เขาจะขึ้นชกในวันที่ 13 มีนาคมนี้ที่ออสเตรเลีย กับทางมาร์ค ไรฟ์เพื่อชิงแชมป์ WBO Oriental ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทซึ่งเขาจะต้องเอาชนะให้ได้ก่อน เพื่อจะให้อยู่ในเส้นทางการเจรจาการชิงแชมป์โลกกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะต่อไปนั่นเอง